จังเลยพ่อ
เป็นไงคิ้วกูเป็นไง
เป็นไงทำไมมันเชิดขึ้นไปอย่างนั้นล่ะพ่อ
เอ้า จะไม่เชิดได้ยังไงแล้ว
ทำไมอ่ะ
มาถึงนั่งแต่งหน้าตั้งหัวค่ำเลยแม่ค้าสิ
ทำไม
ซื้อของมาฟุกกูก็ตกใจเขียนได้ข้างซ้ายก็ตลดขึ้นไปเลย
ตะเลิดขึ้นไป
พอแต่งอีกข้างหนึ่งข้างขวามันเรียกอีกแล้วเอาของมาให้กูก็เขียนตลดขึ้นไปอีกก็ตกใจอ่ะ
ตกใจ
พอถุงที่สามเท่านั้นแหละ
เป็นไง
ไม่ได้เรียกกูหรอก
เรียกใคร
เรียกไอ้โฟกหูกูมันเพี้ยน
เขาเรียกไอ้โฟกด้วยไอ้
โฟกกูก็คิดว่าฟุกฟุกฟุก
หันข้างดิโอ้โหนี่เป็นไงห่างตาหรือห่างตีนเนี่ย
เออ
หางตากู
จะเกี่ยวจรอยู่แล้ว
เกี่ยวมันไว้เดี๋ยวมันจะหลุดเข้า
ชื่ออะไรเนี่ย
หน้าสิงกันสิ
พ่อ
เป็นขุนโจรหน้าสิง
มึงจำชื่อพ่อไม่ได้ไงเนี่ยลูก
ทำไมก็กูพูดอยู่เนี่ยว่าขุนโจรหน้าสิง
ไอตัวเก่าเขาไม่แต่งสกปรกอย่างนี้ครับพ่อ
เขาบอกว่ากูลิเกโส
อ๋อโสภา
โสโครก
แล้วมีอะไรอีกไหม
หมดแล้ว
หมดสิ้นเนื้อประดาตัว
สิ้นเนื้อประดาตัวหมดแล้ว
แม่ก็ไม่มีเนี่ยพ่อเหงาจังเลย
มึงไม่ต้องห่วงหรอกอยู่กับกูเนี่ยเดี๋ยวกูปล้นเงินปล้นชาวบ้านเลี้ยงดูมึงเอง
นะ จริงนะ
จริง
พ่อต้องออกปล้นเลี้ยงหนูนะ
อ้าวไม่ต้องห่วงรูปร่างกูอย่างเงี้ยมีแต่คนเก่งขามเก่งขาม
เหรอเก่งขามขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเราปล้นเงินมาได้นะเราแบ่งเจียดสักไป
ครับขอบคุณพี่สาว
สัก100นะพ่อนะ ไอ้50 บาทเนี่ยซื้อน้ำยา
น้ำยาอะไรวะ
สระผม
สระผมให้ใคร
โอ้โหมึงส่องกระจกที่พ่อ
ผมกูลากไซ
อีก50 บาทอีก50 บาทซื้อครีมนวด
ครีมนวด
นั่นเอาไว้
นวดผมให้ใคร
นวดผมให้มึงนะพ่อ
มันสกปรกขนาดนั้นเลยไงวะ
มันเกือบจะสกปรกแล้วล่ะ
โนรับรางวัลด้วยโน
น้องเต่า น้องเต่ารับรางวัลด้วย
โอเค
ขอบคุณครับอ่ะพ่อแล้ววันนี้แม่ไม่มาไง
ฮะ
แม่ไม่มาเหรอคนดูอ่ะ
แม่ไม่มีอะติ
โอ้แย่เลยไง
แม่ตอนแรกจะมาเหมือนกันโดนตำรวจจับไปแล้ว
ทำไมล่ะ
จับความเร็วอ่ะ ที่ผายมาวินแชร์ยังโดนความเร็วอีก
โอ้แม่นั่งวีลแชร์ด้วยเนี่ย
นั่งวีลแชร์มารถส่วนตัว
เหงาไหมล่ะพ่อตั้งแต่แม่ตายไปเนี่ย
เฮ้ยไอเสียกไอสวย
ครับพ่อ
ตั้งแต่สิ้นแม่มึงเนี่ยกูเคยสัญญาไว้
ครับ
ว่ากูจะไม่รักใครอีกเลย
จริงป่ะ
แต่ตอนนี้กูรู้สึกเหงาเหงาว่ะ
มันเป็นยังไงเล่า
อยากมีเมีย
อ๋อ มองตาก็รู้ภาษาใจ
ทำไมอ่ะ
แกอยู่คนเดียวแกก็เหงาอะค่ะเข้าใจปกติแม่เคยดูแลอยู่ใช่ไหมตอนนี้แม่ตายไปอ่ะถ้าแกอยากมีเมียข้าก็ไม่ห้ามแกหรอกแต่แกต้องหาเมียให้ดีนะจะหาไม่ดีมาทะเลาะกับข้าตายหาเลย
ทำไมวะ
เอ้า แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงมันไม่ถูกกันเป็นเรื่องธรรมดา
มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
หาเมียก็ดูดีๆหน่อย
ทำไม
ไม่ทำไมหรอก หาเมียก็ดูดีๆ หน่อย ถามอยู่นั่นแหละ ทำไม ทำไม
ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้ลูกรัก กูรูปร่างแต่งตัวองอาจอย่างนี้ สาวเห็นมันก็ต้องรักต้องหลงกันมั่งแหละวะ
แน่นอนพ่อ แล้ววันนี้ตะวันตรงหัวแล้ว เราจะไปไหนกัน
ไปปล้น
ออกปล้น
ออกปล้นเลย
ยังไง
เอาอย่างนี้ ถ้ามึงเจอเจ้าทรัพย์ผู้ชาย
ครับ
ฆ่าแม่งให้หมด
ฆ่าทิ้ง
แต่ถ้าเจอเจ้าทรัพย์ผู้หญิง บอกพ่อ
ครับ
พ่อจะปล้ำทำเมียมันซะเลย
ได้เลยพ่อ ไป
จ้ามาจ๊ะทิงจาละมาจ๊ะทิงจา
เดี๋ยว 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 โจรส้นตีนเลยร้องจ้ามาจ๊ะทิงจา
มึงทักกูจังเลย
เอาให้มันโหดเหี้ยมหน่อยดิ
โหดเหี้ยม
โหดเหี้ยม
ได้เลย
ไป
เพลงนี้เลยลูก
ครับพ่อ
แม่เอ๋ย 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 แม่ครัว ถามหน่อยทูนหัวแล้วแม่มีผัวยัง
สุดยอด
แม่เอ๋ย แม่เอ๋ย แม่ครัว ถามหน่อยทูนหัวแล้วแม่มีผัวยัง คนไหนที่หุงข้าว ลองบอกแก้วขาวว่าข้าวแกแข็งจัง แต่แข็งไปหน่อยนะก็อร่อยนะ
ดี
ลิเกที่มาละยัดห่าเป็นกะมัง
สุดยอด
อยากบอกแจ่มจันทร์แม่ครัวคนนั้นไปที่บ้านฉันบ้าง แต่ยังเกรงกลัว กลัวแม่ทูนหัวและกลัวแม่ครัวลอยช่าง แม่คนไหนละที่ยังไม่มีผัว แม่คนไหนละที่ยังไม่มีผัว
นี่เดี๋ยวเขาตกใจถีบหน้าลูก
กระซิบ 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 กระซิบ
เฮ้ย ฟุก กูออกฉากหน้าแล้วนะ
กระซิบบอกทูนหัว ว่ารักแม่ครัวเสียจัง
สุดยอด
ไป แล้ว